สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวกระเป๋ากุชชี่นะคะ มาดูกันดีกว่าค่ะ สองรุ่นนี้ก็คือเหมือนกันแหละ แต่ว่าเพียงแค่คนละสีก็คือเราชอบมาก ก็เลยซื้อมาสองสีเลย แต่เป็นรุ่นเดียวกันก็คือตอนแรกอะเราก็ซื้อสีขาวมาก่อน นี่สีขาว เราก็ซื้อมา ก็คือซื้อมาที่ช็อปอะนะ ข้างในเขาก็จะเป็นแบบนี้ อย่างนี้ มีสาย อันนี้ก็คือเป็นอะไรก็คือเป็นสีทอง แต่ว่าเป็นแบบประมาณว่าทองวินเทจนะ ก็คือมันไม่ได้เงา มันจะออกแบบวินเทจวินเทจอะประมาณนี้ คือมันสวยใส่ได้กับเสื้อผ้าหลายชุด แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นรูปหัวใจอย่างนี้ มันชื่อรุ่น จี จี Marmont Super Mini นะ แล้วก็อันนี้กว้างยาว เดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะ แล้วก็อันนี้เป็นกระดุมปิดก็คือต้องกดลงไปนะ ต้องกดลงไป แล้วก็อันนี้ข้างในก็จะเป็นช่องโล่งๆว่างๆเลย อืม ข้างในก็จะเขียน Gucci Made in Italy นะ อันนี้สะพายได้หลายแบบมากเลยนะ เดี๋ยวเราสะพายให้ดู ต้องบอกก่อนว่ารุ่นนี้คือแบบเขาเล็กก็จริงอะแต่ว่ามันเขาเรียกว่าอะไรอะมันค่อนข้างที่จะจุของได้ได้เยอะอยู่ ได้เยอะพอสมควร ก็เราก็เลยชอบแล้วใบมันเล็กๆน่ารักดีด้วย เราก็เลยซื้อมาสองสีเลย เราซื้อสีขาวแล้วก็มีสีเบจอีกสีหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูว่ามันใส่อะไรได้บ้าง อันนี้ iPhone iPhone Plus อะ แล้วก็กระเป๋าใส่การ์ดใส่บัตรเครดิต ใส่บัตรประชาชนนู่นนี่นั่นอะใส่ไว้ในนี้ แล้วเราก็ใส่ ก็ยังเหลือเนื้อที่นะ สามารถใส่ลิปสติกได้อีก อะไรอีกนิดหน่อย อืม นั่นแหละ แล้วก็น้องเขาน่ารักอะเราก็เลยมีสองอัน เดี๋ยวเราจะให้ดูอีกสีหนึ่ง อันนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่ง เริ่มต้นเดิมทีอะเราซื้อสีนี้มาก่อน แต่ว่า จริงๆใจจริงอะเวลาไปที่ช็อปอะเราอยากได้สีนี้แต่วันนั้นมันไม่มีมีแต่สีขาวเราก็เลยเอาสีนี้มาแล้วก็พอสักพักหนึ่งอะ อันเนี้ยมันถอยมาเมื่อประมาณ ปลายปีที่แล้วประมาณ ธันวาอันเนี้ยประมาณธันวาเราซื้อนี้มาใช้ก่อนก็คือแต่ก็ ไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอะใช้ก็ ใช้ไปได้แค่ครั้งสองครั้งอะอืมก็นอกนั้นก็เก็บยาวเลยเพราะว่า เรากลัวมันเลอะด้วยอะไรด้วยเพราะมันเป็นสีขาวเราก็ต้องเวลาใส่เราก็ต้องเลือกชุดนิดนึงไม่ให้มันเขาเรียกอะไรดูดสีอันนี้มันจะมีปัญหาเรื่องการดูดสีนะพวกสีเนี้ยสีขาวสีอะไรพวกเนี้ยถ้าเกิดเป็นสีดำอะดูดแต่ว่ามันมองไม่เห็นไงว่าเพราะว่ามันเป็นสีดำ อันนี้ก็มาดูใบเนี้ยเหมือนกันเลยข้างในก็โล่งๆแต่ว่าเพียงแค่ว่าสีมันแตกต่างกัน แค่นั้นเองเนี่ย ดู มันน่ารักคนละแบบอันนี้เราเพิ่งไปถอยมาเมื่อตอนเปิดช่วงเปิดโควิดอะที่หลังจากที่เขาเปิดห้างเลยแหละเราก็ไปถอยอันนี้มา อันนี้เดี๋ยวเรามาทำให้ดูว่ามันสะพายได้กี่แบบอันนี้เรามาคาดเอวก่อน ก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นปะ แล้วก็เปิดใช้ของนี่ ก็หยิบของอะไรได้ง่าย ก็เป็นประมาณนี้ คาดเอว อันนี้อีกแบบหนึ่งเราก็จะสะพาย ข้างให้ดู ก็จะประมาณนี้ แต่ถ้าเราอยากได้สั้นๆอ่ะ เราก็พันไว้แบบนี้คล้ายๆ คล้ายๆของ Walk อะ Chanel อะ ก็จะได้เป็นประมาณนี้ แล้วก็ส่วนตรงเนี้ย มันเอาไว้ห้อยพวกกระเป๋าใบเล็กๆอะเหมือนพวกกระเป๋า ใส่กุญแจใส่ เครื่องสำอางอันเล็กๆอะไรเงี้ยตรงเนี้ยได้เอาไว้ห้อยข้างในได้นั่นละเนี่ยสะพายได้หลายแบบ จบและการรีวิวกระเป๋าของเราก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
Toilet Studio.